ทุกคนเห็นไหมครับว่าบนที่ดินแปลงนี้ครับมันมีด้านแคบที่ 4 เมตร แล้วก็ด้านลึกที่ 30 กว่าเมตรเลยนะครับเนี่ยเนื้อที่ประมาณสัก 130 กว่าวา เราจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยเขากว้างที่ 30 กว่าเมตรเลย แล้วก็มีมุมแหลมๆ2มุมใช่ไหมครับด้านซ้าย 4 เมตร ด้านขวา 5 เมตร ที่พลอตเนี่ยครับเป็นรูปคล้ายๆรูปเพชรเลยไหมบนที่ดินรูปเพชรแปลงนี้นะครับเราจะมาออกแบบกันให้ที่ดินแปลงนี้ครับจอดรถได้ 8 คัน มีห้องนอน 7 ห้องนอน ห้องน้ำอีก 7 ห้องน้ำแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วย ที่ดินแปลงนี้นะครับเราจะออกแบบกันยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
อย่าลืมกด subscribe
ที่ดินแปลงนี้ครับ130 กว่าวาเนี่ยเป็นที่ดิน 2 แปลง แปลงหนึ่งเนี่ยครับเดี๋ยวผมดูขนาดที่ดินให้ แปลงหนึ่งเนี่ยครับอยู่ประมาณสัก 64 วา แล้วก็อีกแปลงหนึ่งเนี่ยครับอยู่อีก 66 วา พอเรารวมกันเสร็จแล้วเนี่ยที่ดินรวมๆเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 130 ตารางวา ที่ดินมันทรงค่อนข้างแปลกใช่ไหมมันเลยต้องรวมกันนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราเอามาออกแบบบ้านกันความต้องการของบ้านหลังนี้นะครับเราต้องการห้องนอนที่เยอะที่สุดแต่ต้องไม่อึดอัดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราคีบไว้ที่ออกแบบเนี่ยอยู่ประมาณสัก 7 ห้องนอน 6 ห้องน้ำแล้วก็จอดรถได้อีกประมาณสัก 8 คัน แล้วเราทำพื้นที่เก็บของแล้วก็พื้นที่สัตว์เลี้ยงด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าไส้ข้างในมันเป็นยังไงถ้าเราเห็นเนี่ยครับที่ดินแปลงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยอันนี้นะครับคือที่ดินของเราถ้าเราสังเกตเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาเข้า3มิติตัวที่ดินของเราเนี่ยครับ130 กว่าวาเนี่ยถ้าเรามองงี้นะคือชิ้นสีชมพูเนี่ยฮะเหมือนเพชรเลยใช่ไหมครับที่ดินแปลงเนี่ยครับเราจะจอดรถกัน 8 คันด้วยบ้านหลังนี้ครับเราจะมีด้านขวาเป็นเหมือนห้องเก็บของเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะทำช่องจอดรถไว้ค่อนข้างใหญ่นะครับที่เราสามารถเอารถกระบะเนี่ยครับจอดเสียบท้ายเข้าไปได้เลยแล้วความสูงของฝ้าเพดานตรงนี้ก็จะสูงนิดนึงนะครับฝ้าเพดานสูงที่3เมตร25เป็นโรงรถนะครับกันศาสตร์แล้วเราก็จะทยอยขนของเก็บของตรงนี้ได้นะครับซึ่งบ้านหลังนี้ค่อนข้างอเนกประสงค์พอมาดูด้านซ้ายมือของเราตัวด้านซ้ายมือของเราเนี่ยตรงนี้เราทำเป็นห้องเก็บของอีกอันนึงแต่อันนี้เจ้าของบ้านต้องการให้มันเป็นห้องน้องแมวนะครับเราก็เลี้ยงแมวมีห้องน้องแมวให้อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่เห็นไหมเราก็จะตกแต่งเป็นห้องน้องแมวได้นะครับขนาดของห้องน้องแมวเนี่ยก็จะกว้างประมาณสัก4เมตรคูณ2เมตร50ก็จะเป็นห้องน้องแมวที่อยู่กึ่ง outdoor พอเราจอดรถเสร็จปุ๊บเราดูด้านหน้าหลังค่อนข้างใหญ่ไหมบนที่ดิน 130 ตารางวาเนาะมันเป็น 7 ห้องนอนได้ยังไงนะครับชั้น1เนี่ยเราทำไว้ 2 ห้องถ้าเราจอดรถแบบนี้ปุ๊บตรงกลางเนี่ยครับเป็นบ้านที่แบบมีช่องนะครับที่เอาไว้ให้บ้านเนี่ยดูมีเสน่ห์นิดนึงมองเข้าไปแล้วเห็นว่ามันมีเหมือนต้องตรงกลางเข้าไปเดี๋ยวผมพาไปดูในแปลนตัวแปลนชั้น 1 เราดูทีละส่วนนะครับเราจอดรถเรียง 1 2 3 4 5 6 7 8 คันนะครับเดินเข้ามาปุ๊บก่อนที่เราจะเข้าบ้านเนี่ยครับเราก็จะเจอประตูหลักด้านหน้ากันนะฮะด้านขวาเนี่ยผมทำเป็นห้องเก็บรองเท้าเป็นเหมือนชั้นเก็บรองเท้าครับถ้าสมมุติว่าเรามองมาข้างซ้ายเราจะเห็นทางเดินไปถึงห้องน้องแมวนะครับ แล้วก็สระว่ายน้ำเนี่ยครับก็จะเป็นรูปแบบนี้เลย ตัวสระนะครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างยาวเนี่ยครับเคลียร์ในเนาะกว้างอยู่ที่2เมตร80แล้วก็ยาวอยู่ประมาณสัก5เมตร60นะครับแล้วก็จะมีเป็นเหมือนระเบียงเล็กๆที่แบบเอาโต๊ะมาตั้งได้นะฮะนั่งเป็นกึ่ง outdoor ได้ ตัวสระว่ายน้ำเนี่ยครับเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะเราจะมีระเบียงเนี่ยเดินรอบเลย ถ้าเราสังเกตจากแปลนตัวแปลนเราจะเป็นแบบนี้ เราเดินเข้าบ้าน อันนี้คือประตูทางเข้าหลักของเรา เดินเข้ามาเจอโถงของห้องนั่งเล่นนะครับถ้าเราเดินมาด้านซ้ายเราจะไปเจอตัวห้องน้องแมว แล้วก็เดินเข้าครัวทางฝั่งด้านหลังบ้านได้ ข้างบนนี้จะมี cover มีชายคากันฝนไว้ทั้งหมดนะครับแล้วพอเวลาเราเดินเข้าห้องนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นบันไดอยู่ด้านขวา บันไดของเราก็จะเป็นรูปเหมือนสามเหลี่ยมเนาะขึ้นไปเป็นบันไดตัว L ขาแหลม ห้องด้านขวาเนี่ยครับจะเป็นเหมือนห้อง1ห้อง ห้องนี้เราจะทำเป็นห้องคาราโอเกะก็ได้นะครับเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือเป็นห้องนอนก็ยังได้นะครับตัวนี้ครับเราก็จะทำเป็นเหมือนห้องที่มันลอยๆไว้ ถ้าใครมาอยู่เราสามารถใช้ห้องน้ำส่วนกลางของตัวบ้านได้นะครับด้านข้างเนี่ยเราทำเป็นระเบียงนะครับที่สามารถเปิดออกด้านข้างได้ เพื่อไม่ให้บ้านมันทึบมาก แล้วด้านข้างเนี่ยเราก็ offset นะครับหรือว่า setback ด้านข้างเนี่ยถ้ามุมชิดที่สุดเนี่ยครับผม setback อยู่ประมาณสักไม่มีช่องเปิดเนี่ย1เมตรถึง1เมตร20แต่ตัวที่มีช่องเปิดเนี่ยผมก็จะ setback ไว้ที่2เมตรพอเราเดินเข้ามาที่ห้องนั่งเล่นชั้น1นะครับห้องนั่งเล่นเราจะมีโถงสูงที่เป็น double volume เดินเข้าไปปุ๊บเราจะเจอตัวนี้ที่เป็นชุดโซฟาชุดทานข้าว แล้วก็ตัว pantry ตัวห้องครัวก็จะเป็นห้องครัวที่ถูกแยกออกมานะฮะห้องครัวเนี่ยจะถูกเป็นห้องครัวไทยที่สามารถปิดกั้นกลิ่นได้ ถ้าเรามองใน3มิติเราก็จะเห็นว่าด้านขวาเนี่ยครับเป็นเหมือนมีประตูปิดมิดชิด แล้วก็มี pantry นะครับมีตู้เย็นอยู่ด้านหน้า 1 ตู้นะครับแล้วก็เป็นห้องครัวไปพอเวลาเราเข้าครัวปุ๊บเราเปิดออกมาเราก็จะเป็นระเบียง ซึ่งชั้น2เนี่ยเราจะมีหลังคาคุมอยู่มีหลังคาคุมอยู่แบบนี้แล้วเราก็จะมีเสาโครงสร้างนะครับรับไว้ ถ้าสมมุติว่าเรามองในห้องนั่งเล่นของเราเนี่ยเราจะเห็นเป็นโถงสูงเลย โถงสูงแบบนี้เลยเนาะ มองขึ้นไปเห็นฝ้าเพดานชั้น 2 เลย แล้วถ้าเรามองไปที่ครัวเนี่ยระเบียงชั้น 2 จะเป็นแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับว่าชั้น 2 เราทำไง เราไปดูชั้น 1 กันก่อน พอเราดูชั้น1เนี่ยเราจะเห็นห้องนอนแม่นะครับ ห้องนอนผู้สูงอายุที่อยู่ด้านติดกับห้องครัว แล้วก็จะเป็นมุมมองเปิดออกสวนได้ทั้ง2ฝั่งนะครับ จะเปิดออกด้านหลังบ้าน หรือจะเปิดออกตรงสระว่ายน้ำก็ได้นะครับ มุมมองของบ้านหลังนี้ถ้าเรามองทั้งหลังมันจะเหมือนเป็นบ้านหลังใหญ่ๆหนึ่งหลังใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วตรงกลางเนี่ยเราเปิดเป็นคอร์ดไว้ ตัวคอร์ดเนี่ยครับจะเป็นคอร์ดที่ค่อนข้างเซ็กซี่หน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเรานั่งเล่นอยู่ที่สระว่ายน้ำของเราเนี่ยเงยหน้าขึ้นไปเราก็จะเห็นเป็นหลังคาคลุมไว้ เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ครับจะไม่เปียกฝนเลยในการที่นั่งอยู่ตรงสระว่ายน้ำของเรา และเมื่อเรานั่งอยู่ตรงสระว่ายน้ำเนี่ยผมก็จะติดพัดลมเพดานไว้1ตัวนะครับ เป็นพัดลมดีไซน์เก๋ๆหน่อย เพื่อถ้าเรามีพัดลมโชยๆเบาๆแบบนี้อากาศก็จะถ่ายเทได้ดี พอเวลาเราเดินเข้ามาในตัวบ้านของเรานี่เราก็จะเห็นโถง double space ของเรานะครับติดทีวีได้ แล้วถ้าสมมุติว่าเรามองไปด้านขวาเห็นไหมฮะเราจะมีตัวบันไดที่เดินขึ้นชั้น 2 ได้ เราถอยออกมาที่ระเบียงด้านนอก ตัวระเบียงด้านนอกเนี่ยครับผมก็เทคอนกรีตไว้แล้วก็ปูเป็นกระเบื้องกึ่ง outdoor ไว้นะครับตรงนี้เดี๋ยวมันจะต้องมีเสาโครงสร้างขึ้นไปรับเนาะเพราะว่าชั้น2เนี่ยมันยื่นขึ้นมายาวเดี๋ยวมันต้องมีเสาโครงสร้างแล้วเราก็ติดพัดลมเพดานไว้อันนี้เป็นห้องครัวพอเราเดินขึ้นบันไดชั้น2ขึ้นมาปั๊บเราเดินบันไดขึ้นชั้น2มาปั๊บเราก็จะเจอเป็น รูปบันไดนะครับขึ้นมาชั้น 2 เราจะเห็นโถง double volume เหมือนเดิม double volume double space เนี่ยครับที่มองลงไปเห็นห้องทานข้าวด้านล่างได้ แล้วถ้าเราเดินเลี้ยวซ้ายจะเป็นห้องพระอยู่หน้าบ้านนะฮะมองไปด้านขวาเนี่ยครับเราก็จะเจอเป็นโถงแบบนี้นะนี่เราจะมีทางเชื่อมนะครับทางเดินเข้าไปที่ฝั่งนู้นจะมีห้องนอนอยู่ 4 ห้อง ฝั่งนี้จะมีห้องนอนอยู่นะครับก็คือห้องนี้ในห้องนอนก็จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะครับเดินเข้ามาตรงนี้ก็เป็นโถง มีราวกันตกเป็นกระจกนะครับแล้วด้านซ้ายก็จะเป็นหน้าต่างเป็นบานปิดตาย ถ้าสมมุติว่าเรามาดูตรงนี้เนาะผมใส่ช่องกระจกไว้ที่เป็นช่องระบายอากาศไว้ได้ เพื่อให้สามารถเปิดทำความสะอาดและระบายอากาศได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในตัวแปลนตัวแปลนนี่ขึ้นมาเป็นอย่างนี้ พอเดินขึ้นบันไดมาปุ๊บขึ้นมาบันไดเนี่ยจะมีช่องแสงอยู่ด้านข้างทั้งหมดเลยเนาะเพื่อเราจะได้ไม่ต้องเปิดไฟในบ้านบ้านหลังนี้แทบไม่เปิดไฟเลย แล้วก็ไม่โดนแดดร้อนด้วยเพราะทุกอันเนี่ยสามารถออกแบบมาเพื่อหลบแดดก็ได้ทั้งหลังเลยพอเดินขึ้นมาปุ๊บนี่ห้องพระเห็นไหมฮะหน้าตาของห้องพระเป็นแบบนี้ แล้วก็พอเดินเข้ามาปุ๊บอันนี้ห้องนอน ห้องน้ำเนี่ยครับก็จะเป็นห้องน้ำสี่เหลี่ยมๆปกตินะครับแล้วตัวไหนที่เป็นแหลมๆเนี่ยครับผมจะตัดให้เขาเป็นระเบียงหมดเลย สามารถเดินออกมาใช้ระเบียงตรงนี้ได้เล็กๆนะครับเดินวนมาฝั่งนี้เราก็จะเจอโถง double volume นะครับสามารถมองชะโงกลงไปได้ ชั้น2เนี่ยครับผมจะติดแอร์ไว้ 4 ตัว แล้วก็ชั้น 1 ติดอีก 2 ตัว เพื่อถ้าวันไหนอากาศร้อนมากๆเนี่ยเราก็จะติดแอร์กันฉ่ำๆเลยค่อนข้างเยอะเลย แล้วเราก็ไปลดพลังงานโดยการติดโซลาร์เซลล์ช่วยนะครับพอเสร็จปุ๊บมาดูฝั่งนี้ฝั่งห้องนอน แล้วก็วางห้องนอนไว้ 1 2 3 4 ห้อง 4 ห้องนอนเนี่ยเราจะมี 2 ห้องที่เป็น master ห้องน้ำใหญ่ก็คือห้องด้านหน้านะครับห้องด้านหน้าเนี่ยเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะเปิดช่องเปิดเนี่ยได้ทั้งหน้าบ้านแล้วก็ตรงขอดด้านใน ถ้าเรานั่งขอดด้านในเนี่ยครับเราสามารถชะโงกลงมาแล้วเห็นสระว่ายน้ำได้นะครับถ้าด้านนอกเนี่ยเราเปิดม่านออกไปปุ๊บเราก็จะเห็นด้านหน้าบ้านด้านหน้าบ้านของเราที่สามารถเป็นระเบียงเดินออกมานั่งที่ระเบียงได้นะครับหรือนั่งสูบบุหรี่ด้านหน้าได้ตรงนี้นะครับส่วนของห้องน้ำตรงนี้เราก็จะทำเป็นช่องเปิด แล้วก็มีตัวของอ่างอาบน้ำอยู่ได้ ตัวห้องนอนห้องนี้นะครับเราจะเปิดประตูเข้ามาทะลุห้องน้ำไปแล้วก็จะเจออ่างล้างหน้านะครับเป็นโถส้วมนะครับมีอ่างอาบน้ำที่เปิดมองเห็นกระจกข้างนอกนะครับช่องเปิดตรงนี้แล้วเราก็เอาต้นไม้กระถางต้นไม้มากั้นตรงนี้ไว้ เพื่อให้เรารู้สึกว่ามันมีความชุ่มชื่นหน่อยตัวห้องอาบน้ำก็จะถูกแยกออกไปพอมาถึงห้องนี้เป็นห้อง master อีกห้องหนึ่งก็สามารถเป็นห้องอาบน้ำห้องใหญ่ได้ มีห้องอาบน้ำแยกห้องส้วมแยกแล้วก็อ่างอาบน้ำนะครับแล้วก็มีระเบียงส่วนตัวด้วยระเบียงนี้ค่อนข้างจะหลบมุมแล้วก็ค่อนข้างใหญ่นะไม่เล็กเลยมาถึง2ห้องนอนนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กลงมาหน่อยหนึ่งที่จะมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีห้องน้ำที่เข้ามุมของเขาไปเลยเพราะฉะนั้นห้องนี้ครับจะสามารถมีช่องเปิดอยู่บนหัวเตียงได้2ช่องแต่ห้องนี้ก็จะมีช่องเปิดหัวเตียงแล้วก็จะมีระเบียงเป็นของตัวเองด้วยถ้าสมมติมองจากฝั่งนี้นะเราก็จะเห็นเป็นระเบียงตรงนี้นี่เป็นไงฮะตรงช่องนี้ผมก็ดึงหลังคามาให้ชนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยกันฝนได้ค่อนข้างดีเลย
ภาพรวมของบรรยากาศบ้านก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่เป็นไงสไตล์อะไรครับใครรู้นะครับช่วยคอมเมนต์มาหน่อยผมยังไม่แน่ใจเลยอันนี้เขาเรียกสไตล์อะไรแต่มันก็ดูน่ารักน่ารักนุ่มนิ่มแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยชอบไหมครับใครชอบใครไม่ชอบคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ
แล้วมาเจอกันใหม่ในหลังถัดไปนะครับสำหรับหลังนี้สวัสดีครับ